นายกประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ 46 ร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ใหม่ขับเคลื่อนอาเซียนนะคะ เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ นายกแพทองธารก็เข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 46 ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย ภายใต้แนวคิดหลักการมีส่วนร่วมอย่างทั่วถึงและยั่งยืน กับผู้นำสมาชิกอาเซียนอีก 9 ชาตินะคะ โดยนายกรัฐมนตรีก็ส่งเสริมจุดยืนความเป็นเอกภาพของอาเซียน เพื่อรับมือกับความผันผวนของเศรษฐกิจโลกค่ะ และไทยเองก็จะเร่งรัดนะคะในเรื่องของการจัดทำ Digital Economy Framework Agreement นะคะ ให้แล้วเสร็จภายในปี 2568 นี้ เพื่อที่จะปลดล็อกการเติบโตครั้งใหม่ ขับเคลื่อนประเด็นที่เป็นผลประโยชน์ของพลเมืองอาเซียน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ รวมถึงการปกป้องความมั่นคงของมนุษย์ในทุกมิตินะคะ ในเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ หมอกควันข้ามพรมแดน แล้วก็ภัยพิบัติต่างๆ โดยไทยก็จะแสดงบทบาทนำขับเคลื่อนอาเซียนสู่เป้าหมาย วิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียน ปีคริสตศักราช 2045 เน้นในเรื่องของพลังงานสะอาดและดิจิทัล ขณะที่การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 46 อย่างไม่เป็นทางการ นายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำในเรื่องของการส่งเสริมความร่วมมือทั้งในระบบภูมิภาคและระดับโลกผ่านอาเซียน ส่วนประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อภูมิภาค เรียกร้องให้แก้ไขข้อพิพาทด้วยสันติวิธี สร้างภูมิภาคที่สงบสุข และได้ร่วมหารือกับทวิภาคีกับประธานาธิบดีสาธารณรัฐฟิลิปปินส์กระชับความร่วมมือรอบด้านนะคะ ทั้งในเรื่องของการค้าการลงทุนการท่องเที่ยว รวมทั้งพร้อมร่วมวงอาเซียนยูธย้ำพลังของเยาวชน เพื่อขับเคลื่อนอาเซียนไปข้างหน้า และร่วมพิธีลงนามปฏิญญากรุงกัวลาลัมเปอร์ว่าด้วยอาเซียน 2045 วางอนาคตร่วมกันของเราค่ะ